Yeah อะฮะอะฮะ มีคนถามว่าทำไมจุ๊บแจงเกรียนจังอะจุ๊บแจงจะบอกว่าปีหนึ่งขอเกรียนแค่ สามร้อยห้าสิบสาม วันพอค่ะ อีก สิบสอง วันขอปวดท้องมอจุดอยู่ที่บ้านแล้วกันเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Online Station Channel และแฟนๆสาวกคุกกี้รันทุกคน กลับมาพบกับจุ๊บแจงอีกครั้งแล้วนะคะ โดยรอบนี้ก็ยังคงแบกเรื่องราวเทคนิคดีๆของเกม LINE Cookie Run มาฝากกันอีกแล้วอ่ะ รอบนี้ก็มีอัปเดตมาให้เหล่านักวิ่งได้ร็อกกันอีกแล้วค่ะกับตัวละครใหม่ Cookie Rockstar นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้พ่อหนุ่มขาร็อกเขามาแบบเดี่ยวๆแล้วค่ะ เพราะว่าเพชรคู่ใจเขายังไม่มา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ร็อกสตาร์ตัวนี้จะเจ๋งแค่ไหน Let's go คุกกี้ชาวร็อกสุดเท่ตัวนี้จะมารีดกีตาร์เปลี่ยนโลกแห่งคุกกี้รันให้เป็นเสียงดนตรี เขาจะมาพร้อมกับความสามารถในการสไลด์ไถไปกับพื้น เมื่อกดค้างเขาจะสะสมพลังงานและเมื่อปล่อยปุ่มสไลด์คุกกี้จะปล่อยตัวโน้ตออกมาให้เราเก็บคะแนนได้อีกด้วย ยิ่งถ้าชาร์จจนเต็มแล้วแล้วก็ เมื่อปล่อยตัวโน้ตจะพุ่งออกมาทำลายสิ่งกีดขวางได้ด้วยล่ะค่ะ ส่วนสมบัติเมื่ออัปเกรดคุกกี้จนเต็มก็คือปิกกีตาร์ของคุกกี้ร็อคสตาร์คุณสมบัติของมันก็คือลดพลังงานช้าลง สองเปอร์เซ็นต์ และปริมาณการฟื้นพลังเพิ่มขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยความสามารถจะสูงขึ้นตามจำนวนของการอัปเกรดนั่นเองค่ะ ยิ่งอัปเกรดสูงแล้วก็ <laughs> ก็จะได้อะไรดีๆตามมา เดี๋ยวเราลองไปดูฝีไม้ลายมือของเขากันก่อนดีกว่าว่าเขาจะเจ๋งแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ แม่ จะต้องบอกว่า Cookie Rockstar เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ ลองไปใช้กันดูเนาะ และครั้งหน้าจุ๊บแจงก็จะสรรหาเรื่องราวดีๆและเทคนิคต่างๆมาฝากกันอีก ถ้าไม่อยากพลาดก็เตรียมเกาะติดจอและกด subscribe กันมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้คุณสามารถติดตามเว็บไซต์เกมคุณภาพระดับโลก ครอบคลุมทั้งจักรวาล Online Station ชั่นชั่นชั่นผ่านทางมือถือได้แล้วนะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช